เรื่องของมะเร็งที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักเข้าใจผิดเวลาที่เราเนี่ยมีพ่อมีแม่ใครก็ตามแต่ในบ้านเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็กลัวมากเลยไม่กล้าใช้ชีวิตเลยบางคนไม่กล้ากินนั่นกินนี่เลยนะเพราะว่ากลัวแล้วแทบจะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นมะเร็งในอนาคตคุณไม่ผิดแล้วก็ไม่ถูกเสมอไปนะการที่คุณมีใครสักคนเป็นมะเร็งเนี่ยมันอาจจะมียีนอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีโอกาสจะเป็นมากกว่าคนที่ไม่มีพันธุกรรมด้านนี้ก็จริงแต่คุณสามารถลดโอกาสการเป็นได้นะเพราะเขามีงานวิจัยพิสูจน์พบแล้วนะใครก็ตามที่มีพันธุกรรมที่เป็นมะเร็งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะเป็นมะเร็งเสมอไปตัวอย่างง่ายๆบางคนในครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ทำร้ายสุขภาพของเขาเนี่ยซ้ำๆเช่นดื่มเหล้าเป็นประจำทำให้เขาเป็นมะเร็งตับสูบบุหรี่เป็นประจำทำให้เขาเป็นมะเร็งปอดใครก็ตามเครียดสะสมทำให้เขาเป็นมะเร็งตรงไหนสักตรงเนี่ยโดยไม่ทราบสาเหตุเพราะเขาอาจจะเครียดถ้าคุณไม่ได้ทำพฤติกรรมเหมือนกับเขาเลยนะแทบจะน้อยมากๆที่คุณจะเป็นเหมือนเขาดังนั้นสบายใจได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งก็ได้นะถ้าคุณดูแลสุขภาพพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายกินอาหารจริงดูแลตัวเองเป็นอย่างดีรู้วิธีการดูแลถูกต้องดังนั้นความเชื่อนี้คุณต้องเปลี่ยนก่อนคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะหลายคนหดหู่มากที่แบบฉันต้องเป็นหรือเปล่าเนี่ยหมอเฟิร์นหลายคนเครียดโดยใช่เหตุดังนั้นแสดงว่าอะไรเราใช่ไหมที่เป็นคนกำหนดอนาคตตัวเองแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโดยการที่ควบคุมพฤติกรรมตัวเองควบคุมอาหารการกินควบคุมทุกๆปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้คุณเป็นมะเร็งให้มันลดน้อยที่สุดคุณก็จะปกป้องตัวเองลดความเสี่ยงแล้วคุณก็ไม่ต้องเป็นมะเร็งก็ได้เปลี่ยนความเชื่อนี้อันแรกถ้าชอบแล้วได้ความรู้ได้ประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ออกไปเยอะๆจะได้ช่วยส่งต่อความรู้ดีๆเงี้ยให้คนรู้เยอะๆเขาจะได้เลิกเครียดเลิกกังวลเกี่ยวกับโรคนี้สักทีเนาะขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นหุ่นดีขึ้นหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์ให้กัน